ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบครับ โชคดีอีหลีครับพี่น้อง ฝนตกมากะฝนบ่แฮงปานใด แล้วกะได้น้ำได้ในแหน่จักหน่อย พอเฮ็ดให้ดินซุ่ม พอดีไถไว้เตรียมสิหยอดข้าวหว่านข้าวครับ 3 ไร่ครับ บ่หลาย ที่นา กะไถไว้หว่าง 2-3 มื้อหว่างหั้นนี่ เตรียมสิหยอดข้าวหรือว่าหว่านข้าวด้วยรถนะครับ หยอดข้าวด้วยรถ สิจ้างเขาหยอด ก็พอดีฝนตกมา มีพายุฤดูร้อนเข้ามา ฝนตกมาก็ซุ่มซ่ำดี เฮ็ดให้ไฮ่นามีน้ำนะครับ ตามพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย เขาว่ามันสิมีพายุฤดูร้อนฮอดวันที่ 2 พฤษภาพุ้นใด บางแห่งก็สิมีฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก ฟ้าร้องฟ้าผ่า เพิ่นว่า ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังทั่วประเทศไทยเด้อครับ หม่องใดมันแฮงนี่มันก็สิมีลมกระโชกแรง ฟ้าฮ้องฟ้าผ่า ลูกเห็บตก อย่าไปอยู่กลางเดิ่นกลางแจ้ง กลางเดิ่นกลางแจ้งนี่ เวลาฝนตกมา มีลูกเห็บตก ฟ้าร้องฟ้าผ่านี่ ฟ้ามันผ่าได้ ตายทั้งงัวทั้งควายทั้งคนเด้ อยู่กลางไฮ่นานี่ ก็มีข่าวเป็นประจำอยู่เรื่อยๆ ทุกปี อย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้อาจโค่นล้มทับนะครับ อย่าไปอยู่ในใกล้ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ถ้าเป็นในเมืองแล้วว่า ข่าวพยากรณ์อากาศ กรมอุตุนิยมวิทยาเขาว่าได้นี่ ถ้าผู้เดินทางนำรถนำถนน ในระหว่างที่มีฝนลมกระโชกแรงก็ระมัดระวัง ระวังฟ้าผ่า ระวังลมกระโชกแรง อ้าว ระวังเอาพี่น้อง ในช่วง 1 ถึง 2 พฤษภานี่ยังมีพายุฤดูร้อนทั่วประเทศไทย เกิดแฮงเป็นบางแห่งนะครับ แฮงจนว่ามันสิพัดต้นไม้ล้ม เสาไฟฟ้าล้ม หรือปั่นหลังคาเรือนคนไปได้นั่นก็เป็นบางแห่ง แต่บางแห่งก็เย็นสบายดี ฝนตกมาเล็กน้อย แล้วก็หลังฝนตกเย็นสบายดี คือจั่งนานี่ครับ นาอยู่นี่ก็มีน้ำมีในขึ้นมาซุ่มซื่น ฝนก็ไม่แรง แล้วก็ลมก็ไม่แรงครับ อ้าว โชคดีครับ ต่อไปก็สิได้หว่านข้าวครับ เอาลาไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ